หอยปากฟันจากน้ำทะเล คล้ายๆเบี้ยแก้แต่ใหญ่กว่าเบี้ยแก้สักหน่อย ฟันช้าง และมะนาว สามอย่างนี้สามารถรักษานิ่วทุกชนิดได้ ด้วยประสบการณ์ ต้องขอบคุณนะฮะ ต้องขอบคุณองค์หลวงปู่สิงห์ ท่านได้ให้สูตรยานี้มา เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมา แม่ของตัวผมเองได้เป็นนิ่วในถุงน้ำดี ตอนนั้นท่านอายุ 87 ปี ก็ได้รับความทรมานพอสมควร เพราะว่านิ่วในถุงน้ำดีนั้น เวลาเราจะทานอะไร เราต้องระมัดระวังในเรื่องของหมักของดอง และก็ในเรื่องของที่มีรสจัดจนเกินไป ก็เวลาทานเข้าไปแล้วจะมีผลกระทบในเรื่องของระบบภายใน แม่ตัวผมเองเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า ถ้าฉีดยาสลบแล้ว โอกาสที่จะฟื้นคืนชีพนั้น ก็คง 50-50 เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์บอกว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แต่ที่ว่าจะผ่า ก็ดูแล้วคุณยายอายุเยอะ เกรงว่าเวลาฉีดยาสลบไปแล้วอาจจะไม่ฟื้นคืนชีพก็ได้ ฉะนั้นแล้วตัวผมเองก็มาฉุกคิดว่าจะทำยังไง จะให้แม่ได้เอานิ่วออกจากถุงน้ำดีของแม่ อยู่มาวันหนึ่ง ตัวผมเองเดินทางไปที่วัดธรรมบรรพต ขออนุญาตเอ่ยชื่อ หลวงปู่สิงห์ สิริวัณโณ ท่านได้ล่วงมรณภาพแล้ว ก็ไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านเลยบอกว่าไม่เห็นจะยากเย็นอะไรในเรื่องของนิ่ว เพราะว่าอาตมานั้นรักษาคนมานับคนไม่ถ้วน ตอนเป็นโยม ท่านก็เลยบอกให้ผมไปหาเขี้ยวช้างหรือฟันช้างมา เดี๋ยวจะเอายาให้ แต่เจ้าต้องไปหาฟันช้างมาซะก่อน ท่านบอกมาว่าอย่างนั้น ผมก็จนปัญญา อย่าลืมครับว่าช้างถ้าไม่เสียชีวิตจะไม่ได้ฟันช้างหรือเขี้ยวช้าง ไม่เหมือนงาช้าง งาช้างนั้นเราจะตัดออกมาจำหน่ายหรือมาขายย่อมได้ แต่เขี้ยวช้างหรือฟันช้าง ถ้าช้างไม่ตาย เราจะไม่ได้ฟันหรือเขี้ยวของช้างในตรงนั้น รู้สึกค่อนข้างจะหายากสักหน่อย ผมก็มาฉุกคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงถึงจะไปหาฟันช้างได้ พอรุ่งเช้าตัวผมเองได้เดินทางไปที่วัดธรรมบรรพต ท่านบอกว่า เจ้าไม่มีปัญญาที่จะหาฟันช้างหรอก อาตมาดูแล้ว เดี๋ยวเจ้าไปหาอาตมาที่วัด ผมก็เลยเดินทางไปที่วัดของท่าน ท่านก็มอบฟันช้างมาให้ หนึ่งซี่ และท่านได้ให้ตัวผมเองนั้นไปหา นี่แหละครับก็คือหอยปากฟัน เฉพาะหอยปากฟันเท่านั้น แล้วก็มะนาวค่อนข้างหาง่ายสักหน่อยฮะมะนาว แล้วนำสามอย่างนี้นะฮะระหว่างเขี้ยวช้าง ที่แรกก็เขี้ยวใหญ่อยู่นะฮะก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย ท่านก็บอกว่า1ฟันช้าง2มะนาว3หอยปากฟัน3อย่างนี้ แล้วเรานำมานะนำเอาหินมา แล้วก็เราก็นำหอยตรงนี้นะครับ มาถูที่หิน ใส่น้ำมะนาวฮะใส่น้ำมะนาว แล้วเราก็ถูที่หิน หลังจากนั้นเราก็จะนำฟันช้างนี่นะฮะฟันช้าง ก็จะมาถูที่หินอีก ถูพอประมาณ หลังจากนั้นนำไปดื่มนะฮะถ้าหากว่าท่านไหน รู้สึกว่าถ่ายเป็นประจำอยู่แล้ว ท่านให้กินหลังอาหารประมาณ1ชั่วโมงหรือ30นาที แต่ถ้าหากว่าท่านท้องผูกอยู่แล้ว แม่ผมส่วนมากท่านจะท้องผูก ผมให้แม่ทานกินก่อนข้าว ประมาณ 10-15 นาที 7 วันครับ หลังจากที่เราได้กินยาที่ตามตำราที่ตัวผมเองได้บอกแล้ว เวลาเราเยี่ยวนะขออนุญาตเวลาเราเยี่ยวเราต้องเยี่ยวใส่ภาชนะหรือคุถัง เราต้องเยี่ยวใส่กระโถนหรือคุถังเท่านั้น เราจะรู้ว่านิ่วจะเป็นเม็ดออกมาหรือจะค่อยๆออกมาทยอยออกมาเป็นสีเรืองแสงประมาณนั้น แม่ตัวผมเอง7วัน ก่อนที่จะทำการรักษา แพทย์หรือหมอเขาจะให้ญาติเป็นผู้เซ็นรับรอง ไม่ว่าจะเกิดกรณีใดๆทั้งสิ้น ญาติต้องเซ็นรับรอง ตัวผมเองมาฉุกคิดว่าถ้าหากว่าเราเซ็นรับรองเรียบร้อยแล้ว แม่อาจจะไม่ฟื้นคืนชีพ เราจะฆ่าแม่ทางอ้อมหรือเปล่า นี่คือมโนที่ตัวผมเองคิดอยู่ ผมก็เลยไม่ทำการทำให้ผ่าตัดในตรงนั้น ได้7วันครับ ผมเป็นคนที่เอาคุถังที่แม่ท่านเยี่ยวใส่ทุกวันทุกวันออกมาเท วันที่7ปรากฏว่าในคุถังในตรงนั้นเท่ากับหัวยางรบดินสอ ที่มีหินออกมาแต่ตัวผมเองไม่รู้ว่าเป็นนิ่ว ผมก็ได้ขว้างทิ้งออกไป หลังจากนั้นวันที่2แม่รู้สึกอักเสบในถุงน้ำดี ก็เลยพาไปหาหมอที่สกลนครอ้าวได้ยาดีมาจากไหน นี่ไม่มีนิ่วแล้ว นิ่วไม่เห็นในถุงน้ำดีของคุณยาย แสดงว่าญาติมียาดี ผมก็เลยฉุกคิดขึ้นมาว่า หินที่ผมได้นำไปเทในวันนั้น และได้จับเท่าอย่างลบดินสอ นั่นคือนิ่วที่ออกมาจากถุงน้ำดีของแม่ แล้วตัวผมเองได้ให้หลายๆท่านนำไปรักษา บางทีก็มาผมเองถูให้ ทำการให้แล้วไปดื่มที่บ้าน ก็ประมาณ 10 กว่าคนครับ 10 กว่าคนหายขาดเลยครับ ไม่ว่านิ่วอะไรก็แล้วแต่ รู้ไว้ใช่ว่านำมาเป็นวิทยาทานในคลิปนี้ เขี้ยวช้าง หอยปากฟันน้ำทะเล และก็มะนาว สามอย่างนี้ ดีชะงักนักแลด้วยประสบการณ์ครับ ของตัวผมเองนำไปใช้ดู